จะพยายามพูดให้สั้นลง ยิ่งพูดยิ่งยาว ไฟล์ใหญ่มาก เดี๋ยวโหลดไม่ได้ ต่อไปเรามา ป้อน เดี๋ยวก่อนลองป้อนดูข้อมูลอื่นๆ อันนี้ เอานี้ก็ได้ อันแรกเลย employee ก็คือ พนักงาน ใช่ไหม ถ้าเราไม่ได้แปลผิดนะ ก็เราสมมุติไปแล้วกันว่าเป็นพนักงาน หนึ่ง อะไรเงี้ย ถ้าเกิดมีชื่อจริงก็อะไรใส่ไปสมมติมั่วๆไปนะเนี่ย ประมาณนี้ แล้วก็จะกรอกเขาหมดก็ได้ แล้วก็สมมติพนักงานสองคนที่สองเหมือนเมื่อกี้นะ เหมือนเมื่อกี้คือกดไล่ไปเรื่อย พนักงานสองเอ้ยไม่ใช่สอง ก็ว่าไป ส่วนถ้ามีสองคนก็ปิดไป พอปิดไปเสร็จก็เป็น ป้อนข้อมูล ไอ้นี้บริษัทฉันอะไรพวกเนี้ยบางอย่างไปดูเองนะ แต่ว่าเราเห็นบางอย่างว่ามันน่าจะแนะนำก็เป็นป้อนดูข้อมูลใน Product สมมติร้านแฟร์ก็เป็นแว่น แว่นอะไร แว่น กรอบดำ สมมติราคา 2,500 แว่นบาทอะไร 2,500 นะ สมมติ แล้วก็อันต่อไปสมมติเป็น เลน สักอย่างแล้วกันเราก็ไม่รู้ว่าเลนอะไรสัก1,100 1,100 อันต่อไปลองเป็น เอาเป็นนาฬิกาแล้วกัน แว่นต้องขายคู่กับนาฬิกา สัก 3,500 อย่างเงี้ยก็คือกรอกรายละเอียดของ สินค้าในร้านเราอะไปเรื่อยๆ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 เรา test ให้ดูแค่นี้ก่อน แล้วก็ปิดไป แล้วก็ อย่างที่บอกว่าเราไม่เข้าใจแบบพวกรายละเอียด อะไรอย่างเงี้ยบางอย่างที่เกี่ยวกับการขายใช่ไหมเราก็คงแนะนำเท่านี้ ก็ วิธีการกรอก กรอกว่าเขาสั่งซื้ออะไรเงี้ย เดี๋ยวเอาเป็นไฟล์หน้าแล้วกัน